สวัแบคดครับสวัสดีครับผมแพทชิวเย็เข้อยู่นะครับ hello hello ทุกคนไไงบ้างวันนี้ได้กลับมาเขาดาวที่ไทยเนาะเป็นปีแใช่มวันนี้วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเขาดาวที่ที่ไทยนะครับแล้วก็มีอ่าสเตจใหญ่ๆของเซ็นทรัลที่สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับทุกคนได้ครับใช่ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเห็นว่ามีทุกคนมารอที่นี่เยอะมากเลยครับใช่เตรียมตัวยังไงบ้างครับเตรียมตัวยังไงบ้างเหรอเออ ด้วยความที่ก่อนอันนี้นคือแพรร์เ,เรียนช่วงนี้ก็คือมหาเลยต้องเรียนเยอะมากใช่ก็เลยบอกว่าเวลาเหตุกาวน้อยมากเลยแต่ว่าแพ่ร์ก็พยายามที่จะซ้อมที่จีนด้วยแล้วก็มาเมื่อวานมาถึงไทยตอนปีไหนนะแล้วก็เมื่อวานก็แบบไม่ใช่เมื่อวานสิก่อนมาถึงที่ไทยแล้วก็เ,เริ่มซ้อมตั้งแต่เมื่อวานใช่ รู้สึกดีใจว่ารู้สึกว่าทุกคนแบบน่าจะเหนื่อยกันมากเลยเพราะว่าวันนนั้ดึกมากๆเลยครับใช่แต่ว่าขอบคุณมากที่มารับกันแล้วก็บอกว่าดึกเหมือนกันวนี้แหละมากแล้วก็สนุกด้วยกันได้ครับพิเศษให้กับทุกคนแล้วครับมีเพลงอะไรมาสั่งแบบตาวไทยก็สั่งวันนี้นี่มีเพลงเออเอ๊ะอันนี้มันจะออนแอร์กอ่อนทั้งสเตจปะไม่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 ไม,ไม,ไมอวันนี้มีเพลงอ่อล l อฟเดอะไลท์ s ของผมใช่แล้วก็มีเพลงคิทเท e เดบิธครับแล้วก็มีเพลง ลัคกี้สไตรค์เขาผมใช่เพราะว่าคิดว่าเพลง Lucky Strike นี่เหมาะกับปี2023มา,มากๆแล้วก็อยากให้เอาเพลงนี้อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ในปี2024ีี่ทุกคนลัคก,กี้โชคดีทุกคนครับมันนี้ไม่มีเพลงไทยะครับแต่ว่าวันนี้เรามาแบบมีเพลงกันคิดสามเพลงงานเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้งานมาาาันเป็นมาตรฐานงานช่วงนี้ก็คือโฟกัสเรื่องเรียนเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่าช่วงนี้มหา ากาศดีมากเลยครับผมสนุกมากๆแล้วก็เป็นเนชี่ยวขึ้นมากๆครับทรายแล้วก็วันนี้ได้มาพี่ใหม่ทุกคนก็ดีใจมากๆเหมือนกันแล้วก็ปีหามีโอกาสกับมาการที่ไยบ้างไหมอันนี้คิดว่าน่าจะมีตอนไหนก็ไม่รู้ก็ทุกคนรอติดตามได้เลยจะกลับไทยเยอะขึ้นบ้างไหมเอ่อยังไม่ทราบเหมือนกันครับบอกว่าจะได้กลับมาเรนะื่อยๆครับ เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่เรามาทีมแฟนพี่ที่ไทยเงี้ยก็ได้ใช้เพลงของพี่บิ๊กด้วยมีโอกาสได้คุยกับพี่บิ๊กบ้างยังเมื่อกี้แอบเห็นที่เขาแล้วผมก็แบบว่ารีบไปหวัดดีเลยแต่ว่าใช่ใช่ก็เห็นแล้วตอนนี้พี่เขาก็อยู่บนสเตจด้วยอ่อแล้วก็เพลงพี่เขาคอมากๆเลยครับเป็นยังไงบ้างคะได้เจอตัวตัวจริงพี่เขาบ้าพี่เขาน่ารักมากเลยครับใช่เมื่อกี้บอกว่าได้ไปหวัดดีพี่เขาแล้วเราเรา ก็รู้สึกว่าสเตปพอแล้วก็เพลงนี้พรอมพร้อมมากๆฮะแล้วก็ทุกคนต้อฟัง้เยอะนะบมาถึงเครื่องขอรายการสานการช่วงพี่ี้เชียที่ยวเต็มที่ด้วยแ่ประเดี๋ยวต้มีคนใช้ที่ใแล้วเดี่ยวมาถึงแล้วเออ้องเรเชียน่าจะยังไม่ได้อาน ตอนที่ช่วงเอเชียนั้นะะสรุปคุณมากล้วก็ท่านโอกาสทุออกอย่างได้ร่วมงานในฐาที่ชอบเป็นไตร่ตรองอะไรอย่างนีนักมากใ่ไครับแน่เราว่าอยางทุกคนก็ส้สนุกเหมืกับรายการด้วยแล้วก็แฮปปี้กับมันแล้วก็เอ็นจอยก็พอหลังจาที่เปดตเมนเทอร์มาเอ็นจอยได้เองก็เป็นเมนเทอร์ด้วยนะเราคิดว่าเขจะเป็นคนแบไหนหรคิวพีเน่จะเป็นคนแบบไหนหรอยศุคิวพีเน,น่จะเป็นคนแบบ 比如我们来个做滴滴滴。